วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของ กายวิภาคของกล้ามเนื้อในส่วนของ muscle นะครับ ส่วน กะโหลกศีรษะเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะ เราก็ทบทวนหน่อยกระดูกส่วนหน้าผากมีชื่อว่าอะไร
Frontal bone
frontal bone กระดูกโหนกแก้ม
โหนกแก้ม Zygomatic
zygomatic กระดูกส่วนจมูก
Nasal
nasal bone กระดูกส่วน ขากรรไกรบน
Maxilla bone
ขากรรไกรล่าง mandible
Mandible
โอเค แล้วด้านข้างก็คือ temporal มา temporal bone นะครับ
Temporal
เพราะนั้นเดี๋ยวส่วนเนี้ยครึ่งหนึ่งฝั่งเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อ นะส่วนของกล้ามเนื้อ ตั้งเวลาหน้าจอดับให้หน่อยนะครับ ส่วนกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะมี list รายชื่อที่ฝั่งเนี้ยครูเขียนสรุปไว้ให้แล้วว่ามันมีอะไรบ้าง ในส่วนของกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะต้องคุมในส่วนของกะโหลกศีรษะมาอีกทีหนึ่ง นึกออกไหมเพราะว่า กะโหลกศีรษะคือส่วนที่มันอยู่ข้างในสุด แล้วก็กล้ามเนื้อแล้วถึงจะมาเป็นผิวหนังคุมมาอีกทีมันก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็น layer นะสาม layer ที่มันคุมกันอยู่ เพราะนั้นแล้ว ตำแหน่งของ กล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวครูก็จะเขียน ไปทีละส่วนให้พวกหนูได้ดูเลย นะ อันนี้เราก็จะร่างโครงสร้าง คร่าวๆ ของใบหน้ามาก่อน ว่าลักษณะรูปทรง อันนี้ก็คือลักษณะของรูปทรงของใบหน้าของมนุษย์เรานะครับ อันแรกเนี่ยก็คือ frontalis นะครับ frontalis ชี้มาด้วย frontalis เนี่ยก็คือส่วนที่เป็น กล้ามเนื้อของหน้าผากนะครับ มันก็จะอยู่บริเวณ ตำแหน่งนี้ นะ มันจะเป็นกล้ามเนื้อ รูปนี้นะเดี๋ยวเราจะไปทีละชิ้นละกัน frontalis เนี่ยก็จะคุมในส่วนที่เป็นหน้าผากมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อ มันก็จะเป็นแบบมัดมัดกล้ามเนื้อเนาะเป็นเส้นแบบนี้ ซึ่งไอตัวพวกนี้มันก็จะสามารถยืดขยายได้นะครับ ยืดหดขยายได้ อันนี้คือ frontalis ต่อไป orbicularis นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อเปลือกตารอบดวงตา orbicularis ก็จะอยู่บริเวณช่วงนี้ ลากลงมา orbicularis oculi นะครับ ก็จะอยู่บริเวณช่วงนี้ ซึ่ง ภาษาของกายวิภาคเนี่ยเขาจะเป็นภาษาลาตินเนาะ มันจะออกเสียงที่จะแบบว่า แปลกๆนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วข้างในก็จะเป็นลูกตาที่อยู่ในเบ้าตาแบบนี้ เราก็จะแทนค่ามันด้วยเป็นรูปทรงกลมแบบนี้ มันคาดด้วยรูปทรงกลมแบบนี้ ส่วนประกอบของลูกตาก็ประกอบไปด้วย ลูกตาด้านใน ลูกตาขาวลูกตาดำ นะครับแล้วก็ส่วนของรูม่านตา รูม่านตาก็ที่เราเรียกว่าเรติน่านะครับจุดที่มันโฟกัสดวงตาเราอะไรต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถึงจะมาเป็นในส่วนของเปลือกตาที่มันคุมมาอีกทีหนึ่งเพราะนั้นกล้ามเนื้อ orbicularis เนี่ยก็จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนนี้ นะครับ เปลือกตาบนจะต้องทับเปลือกตาล่างเสมอ เปลือกตาด้านบนนี่คือถุงใต้ตา underback the eye นะ orbicularis ต่อไปก็จะเป็น nasalis นะครับ nasalis เนี่ยก็คือส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อจมูกนะ กล้ามเนื้อจมูก ชิ้นนี้ ซึ่งมันก็จะ เชื่อมขึ้นมาสูง ถึงในส่วนของกระดูก frontalis ตรงนี้ด้วย ถ้าเป็นกระดูกเขาจะเรียกว่า frontal bone ใช่ไหมถ้าเป็นกล้ามเนื้อจะเรียกว่า frontalis มันจะมีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้ออีกชิ้นหนึ่ง นะครับเชื่อมต่อลงมาระหว่างกระดูก กล้ามเนื้อ ของเบ้าตา นะครับกล้ามเนื้อในส่วนหัวตา ที่เชื่อมโยงมาสู่กล้ามเนื้อส่วน frontalis ตรงนี้อันนี้เป็น nasalis นะครับ ก็จะเป็น ส่วนที่มันปกคลุม โพรงจมูกขึ้นมานะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ปลายจมูกเนาะ ปลายจมูกก็จะมีรูจมูกตรงนี้ซึ่งส่วนของรูจมูกตรงนี้ก็จะมีส่วนพื้นที่ที่เป็นปีกจมูก ตรงนี้ด้วย นะครับแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็น levator labii นะครับ superioris นะครับ alaria nasi เรื่องนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อริมฝีปากบนและปีกจมูกกล้ามเนื้อริมฝีปากบนและปีกจมูกเนี่ยก็คือ ส่วน ตรงนี้ ไอ้เส้นนี้เลยครับ กล้ามเนื้อริมฝีปากบนและปีกจมูก ก็คือไอ้ตัวในนี้มันจะเป็นสีส้มเนาะ ชื่อมันจะยาวๆหน่อย ก็จะเชื่อมมาแบบนี้ อันนี้กล้ามเนื้อริมฝีปากบนและปีกจมูกนะครับ ต่อไปมาที่ temporalis นะครับ temporalis ก็จะอยู่ด้านข้าง นะ ด้านข้างขมับศีรษะตรงนี้ในนี้จะเป็นสีเขียว นี่ temporalis นี่ก็จะเป็นตรงนี้ ลักษณะกล้ามเนื้อมันก็จะเส้นเนี่ยมันก็จะวิ่งไปตามปริมาตรของรูปทรงของกะโหลกเรา แบบนี้ temporalis zygomatic minor เนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนกล้ามเนื้อโหนกแก้ม ส่วนกล้ามเนื้อโหนกแก้ม นะครับ ส่วนกล้ามเนื้อโหนกแก้มตรงนี้ เส้นนี้เลย เดี๋ยวนี้จะเป็นสีชมพู ครับ แล้วก็ zygomatic major เนี่ยคือกล้ามเนื้อโหนกแก้มใหญ่นะครับพาดจากกระดูกโหนกแก้ม นะ ไปยัง ริมฝีปาก นี่ อันนี้คือ zygomatic major นะครับ มายังริมฝีปากคือเส้นตรงนี้ นะ ซึ่งมันจะมีอยู่2เส้นด้วยกันนะ มันจะพาดกันอยู่แบบนี้ มันจะมาเชื่อมโยงกับไอ้ตัวตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้บางทีกล้ามเนื้อมันจะมีการทับซ้อนกันการไขว้กันเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันมีการหดขยายตัวของรูปทรงของมันได้ใช่ไหม ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อ depressor นะครับ anguli oris นะครับอันนี้เป็นกล้ามเนื้อ ตัวย่อคือ DAO นะครับกล้ามเนื้อมัดปลายคาง นะครับ กล้ามเนื้อมัดปลายคาง สองข้าง คือเส้นนี้ สีเขียว แล้วมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันอ้อมไปด้านหลังของไอ้ตัว นี้นะครับ ตัวไซโคเมติก อ้อมมานี้ แล้วก็จะออกมาตรงส่วนปลายคางตรงนี้นะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อ masseter นะครับ masseter เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อ มัดกราม นี่ กล้ามเนื้อชิ้นนี้ มันจะเป็นมัดมัดอยู่ตรงนี้ กล้ามเนื้อมัดกราม ครับ พอมองเห็นเนาะ แล้วก็ buccinator ในกรณีก็จะเป็นกล้ามเนื้อแก้มนะครับกล้ามเนื้อแก้มตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของ สีชมพู ตรงนี้ นะครับ มันก็จะเชื่อม ออกมาอีกทีหนึ่ง นะ เชื่อมออกมาสู่บริเวณช่วงนี้ Mentalis กล้ามเนื้อปลายคาง mentalis เนี่ยก็คือส่วน2เส้นนี้ Mentalis นะครับจะเป็นกล้ามเนื้อปลายคางตรงนี้ ที่เวลาเราจับแล้วมันจะอยู่ตรงช่วงปลายคางเรามันจะมีอยู่2เส้นด้วยกันนะครับมันจะเป็นคู่กันนะทุกอย่างในนี้มันจะเป็นคู่กัน2ฝั่ง นะ Mentalis trapezius นะครับกล้ามเนื้อส่วนคอด้านหลัง trapezius เนี่ยคือกล้ามเนื้อส่วนคอด้านหลังก็จะอยู่ด้านหลังเลย นะครับ อันนี้ครูจะเขียนมาจนถึงกระดูกไหปลาร้านะ clavicle ประมาณนี้ กล้ามเนื้อด้านหลังซึ่งมันก็จะเชื่อมไปสู่ส่วน occipitalis นะครับด้านหลัง นะ อันนี้คือต่อไปก็จะเป็น sternohyoid นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อคอนะครับ กล้ามเนื้อคอ มาแบบนี้ กล้ามเนื้อคอที่อยู่ด้านหลัง นะ แล้วก็จะมี sternomastoid sternal head อันนี้ก็คือส่วนกล้ามเนื้อส่วนลำคอด้านหน้ามันจะเป็นเส้นเอ็นตรงนี้2เส้นเห็นไหม อันนี้คือส่วนที่ ควบคุมการหันซ้ายขวา ของเรานะ มันจะเป็นเส้นเอ็นตรงนี้ เนี่ยนี่ sternal head นะครับ แล้วก็ sternomastoid clavicular head clavicular head เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ มันเชื่อมโยง มาเชื่อมติดกับกระดูกไหปลาร้านะครับตรงนี้ก็จะเป็น clavicle bone เพราะฉะนั้นไอ้เส้นตรงนี้มันจึงมีความจำเป็นมาก ครับ แล้วก็จะมีส่วนอื่นๆที่มันเป็นเส้นพาดมา3เส้นนะกระดูกลำคอ ส่วนกลาง อะไรต่างๆแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในการเขียนรูปเนี่ย มันก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ อ๋อข้ามไปอันนึง orbicularis นะครับ oris เนี่ยกล้ามเนื้อริมฝีปาก กล้ามเนื้อริมฝีปากมันก็จะเป็นแบบนี้ ทั้งริมฝีปากด้านบนและริมฝีปากด้านล่าง ปากเนี่ยมุมปากเราลากจากส่วนของลูกตาเนี่ยลงมา อันนี้คือตำแหน่งของมุมปาก ตำแหน่งของมุมปาก ครูขอสีน้ำหน่อยดิ สีน้ำที่เราบดอยู่เนี่ย จะสรุป กายวิภาคให้ดูแบบเป็นสีสีจะน่าจะดูแล้วเข้าใจง่าย ดูนะครับ เดี๋ยวจะใช้สัญลักษณ์คือความเป็นสีเนี่ย แทรกเข้าไปในนี้ด้วยบวกกับงาน drawing ด้วยเนาะผสมกันเข้าไป ขอที่ใส่น้ำหน่อย ส่วนของโบนนะครับส่วนของกระดูกฝั่งด้านขวาจะเป็นกระดูกนะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะอยู่สูงกว่าเพราะว่ามันจะต้องคุมในส่วนที่เป็น กระดูกมาอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้ครูจะใช้แทนค่า ด้วยสีน้ำเงิน นะครับในส่วนของ frontalis เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมว่าสีน้ำที่เราผสมกันมาเนี่ยมันก็เอามาใช้ ปรับประยุกต์ให้เข้ากับงาน Anatomy ได้ อันนี้ frontalis ลงเป็นเส้นแบบนี้ไปก็ได้ กล้ามเนื้อเปลือกตากล้ามเนื้อเปลือกตาครูจะแทนค่าด้วยสี olive green กล้ามเนื้อเปลือกตา เพราะว่าการใช้สีมาเป็นสัญลักษณ์ในการ เขียนพวกกายวิภาคพวกนี้มันจะง่ายต่อการจำด้วย นะครับ อันนี้เราก็แตะไป แตะตรงส่วนที่เรา ระบายไปด้วยก็ได้เป็นสัญลักษณ์เราจะได้รู้ว่าอ๋อตำแหน่งนี้มันชื่อว่าอะไร อะไรมา nasalis ส่วนของ จมูก ครูจะใช้สัญลักษณ์เป็นสีม่วง ถ้าเป็นกระดูกก็จะเรียกว่า nasal bone เนาะตรงตำแหน่งนี้ nasal Levator labii นะ superioris นะครับ Alaeque nasi เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อริมฝีปาก ริมฝีปากบนและปีกจมูกอันนี้ก็จะแทนค่าด้วยสี ส้มอ่อนตัวนี้แล้วกัน แทนค่าตรงนี้ด้วยสีส้ม นะ temporalis กล้ามเนื้อขมับศีรษะด้านข้างครูใช้เป็นสี มิ้นท์ตัวนี้นะครับ ถ้ามีชื่อเรียกจริงๆแล้วอ่ะไอตัวนี้จะชื่อว่า Emerald Green นะ เป็นสีเขียวตัวนี้ temporalis ข้าง temporalis นะ Zygomatic minor นะครับกล้ามเนื้อโหนกแก้ม กล้ามเนื้อโหนกแก้ม สีฟ้า Zygomatic major นี่ก็จะเป็นสี ม่วง ม่วงมีชื่อว่า Mauve นะครับตัวนี้ เดี๋ยวพวกที่เรียนสีน้ำเดี๋ยวต้องจำชื่อสีด้วยเนาะ จำไว้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญลูก <coughs> Zygomatic major สีม่วงตัวนี้ Masseter เนี่ยนะครับก็คือกล้ามเนื้อมัดกรามนะ กล้ามเนื้อมัดกรามแล้วก็ครูจะใช้เป็นสีแดง แล้วกัน กล้ามเนื้อมัดกราม มีอะไรสงสัยไหมลูก มีไหม ถ้าสงสัยตรงไหนต้องถามนะ ต่อไป depressor anguli oris นะครับกล้ามเนื้อ <coughs> ปลายคางนะครับกล้ามเนื้อปลายคาง เป็นสีส้มตัวนี้ มันก็จะไขว้มา ไขว้ขึ้นมาแบบนี้นะครับมาถึงริมฝีปากตรงนี้ แล้วก็ <coughs> orbicularis นะครับ oris กล้ามเนื้อริมฝีปากกล้ามเนื้อริมฝีปากเนี่ยครูจะใช้เป็นเขียว เขียวตัวนี้ orbicularis oris กล้ามเนื้อริมฝีปาก ถ้าเป็นชื่อสีเนี่ยอันเนี้ยจะชื่อว่า green glow นะ green glow ต่อไป buccinator นะครับอันนี้ก็คือกล้ามเนื้อแก้มนะกล้ามเนื้อแก้มก็จะเป็นส่วนของสี เขียวตัวนี้แล้วกัน จะไล่ลงมาแบบนี้ แล้วมันก็จะ สอดไปด้านใต้ นะครับ สอดไปด้านใต้แบบนี้ mentalis นะครับกล้ามเนื้อปลายคางกล้ามเนื้อปลายคาง mentalis เป็นสีม่วงตัวนี้แล้วกัน mentalis มันจะเป็นเหมือนรูปท่อสองตัว ไขว้กันอยู่ ครับ <coughs> แบบนี้ mentalis นะครับ กล้ามเนื้อปลายคาง ต่อไป trapezius นะครับ trapezius เนี่ยก็จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนด้านหลัง จำชื่อยากไหม ชื่อ anatomy จำยากต้องท่องบ่อยๆต้องจำบ่อยๆลูก มันจะเป็นแผ่นด้านหลังเลย นะครับ เดี๋ยวเราพอมันแห้งแล้วเราค่อย drawing ทับไปอีกทีหนึ่งนะครับ เนื้อส่วนหลังทั้งหมดเนาะถ้าเรามองก็จะเป็นแบบสีส้มทั้งแผ่นเลย นะ แล้วก็จะเป็น sternohyoid ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อคอ นะครับ กล้ามเนื้อคอ ค่าด้วยสีนี้ sternomastoid นะครับ sternal head นะครับกล้ามเนื้อลำคอส่วนหน้ากล้ามเนื้อลำคอส่วนหน้าเอาเป็นสี อะไรดีสีเขียว Hooker Green Hooker Green เห็นไหมมันจะเชื่อมต่อกันมาแบบนี้ แล้วก็จะเป็นส่วนของ sternomastoid clavicle และ clavicular head นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่มัน ไขว้มา ขึงกับกระดูกไหปลาร้าซึ่งกระดูกไหปลาร้าก็จะเป็นตัวนี้ กระดูกไหปลาร้าก็จะอยู่บริเวณตำแหน่งนี้อันนี้เขาเรียกว่า clavicle bone ลองจับดูมันจะเป็นเส้นอยู่ตรงนี้ เส้นอยู่ตรงไหนตำแหน่งนี้ ครับ แล้วตรงนี้ครูจะใช้เป็น sternomastoid clavicular head เนี่ยตัวนี้ครูจะใช้เป็นสี แดงดีกว่า สีแดง scarlet red นี่ครับแบบนี้ นะ มันก็จะมีรายละเอียด detail อื่นๆอีกอย่างส่วนของ ปีกจมูกเนี่ย ปีกจมูกก็จะเป็นสี เอาสีฟ้าดีกว่าสีฟ้า กล้ามเนื้อปีกจมูก ปีกจมูกจะแคบหรือกว้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลักษณะทางกายภาพของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกัน อันนี้คือส่วนของ สันจมูก เพราะ nasal คือส่วน nasal ridge เนี่ยคือสีม่วงใช่ไหมอันนี้คือส่วนของปลายจมูก กลางจมูกแล้วก็ต้องมีส่วนที่เป็น ปลายจมูกอีกทีหนึ่งนะครับลงมา กล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ ส่วนของหู ใบหู ใบหูเนี่ยจะประกอบไปด้วย ใบหูชั้นนอก นะ ใบหูชั้นนอก ใบหูชั้นนอกก็จะมีความหนาของใบหูชั้นนอก นะครับ แล้วก็ใบหูชั้นในนะใบหูชั้นในเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับรูปตัว Y รูปตัว Y อยู่อย่างนี้ แบบนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของกายวิภาคของกล้ามเนื้อนะครับแล้วเดี๋ยว เราทำแบบนี้ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวตอน drawing น้ำหนักครูจะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าทำยังไงตอนนี้ขั้นตอนนี้หนูต้องทำถึงขั้นตอนนี้ก่อนให้เรียบร้อยก่อนโอเคนะครับ ประมาณนี้